ทุกคนวันนี้เราจะมาถักกระเป๋าแบบนี้กันนะคะ ทีนี้ตัวไอ้ดอกกุหลาบเนี่ยป้าเคยทำคลิปไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวพอทำคลิปตอนแรกตั้งใจว่าจะทำแค่กระเป๋านี้ขึ้นไปนะคะ แล้วเอาแผ่นกุหลาบที่เราเคยทำไว้นะมาเย็บติด แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดว่าเราไปตามหาคลิปเก่ามันจะตามหาไม่เจอ เพราะว่ามันอยู่ล่างๆล่างมากขนาดป้าเนี่ยป้าดูเองไม่ได้นะ เพราะว่าเจ้าของคลิปนะจะดูคลิปตัวเองไม่ได้นะทุกคนมันเหมือนกับเราทุจริตนะทุกคนนั่นแหละ ป้าจะดูป้าเลื่อนขึ้นไปเลื่อนลงไปเนี่ยจะดูได้แค่ไม่ถึง10คลิปอะแล้วเขาก็จะแบบว่าตัดว่าคุณดูจบคุณดูหมดแล้วอะไรประมาณนี้แหละไม่ให้เราดูต่อนะทุกคน แต่ว่าแพลตฟอร์มอื่นไม่เป็นนะ แต่ว่า YouTube YouTube เป็น YouTube เป็นทุกคน YouTube เป็น TikTok ดูได้ แต่ TikTok มันจะไม่ค่อยมีคลิปยาวนะ ป้าใช้ไหม3พาย2เส้นควบนะคะ เทียบเท่าไหม4พาย ถ้าสมมุติว่าเราจะถักจริงๆจะใช้เชือกฟอกก็ได้แล้วแต่คนชอบนะ เชือกฟอกเชือกล่มได้หมดนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยวัสดุนะ วิธีถักมันเหมือนกันนะคะ ป้าก็จะใช้2เส้นควบแล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ 5/0 นะคะ ทำ x ลงไปในวงกลมทั้งหมด 6x ค่ะ 2 3 4 5 6 ได้ 6x แล้วแทงที่ x แรกนะคะ ดึงไหมขึ้นมา ถัก3โซ่ค่ะ 1 2 3 ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่2ค่ะ ทำเป็น x ทำเป็นโซ่3เป็นช่องแบบนี้นะคะ มันจะได้3ช่อง โซ่3แล้วก็ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่2แล้วก็โซ่3ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่2มันก็จะ โดนตรงที่ขึ้นต้นพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็ทำกลีบตรงนี้นะคะ กลีบเล็กๆเนี่ย3กลีบ ตัวกลีบกลีบหนึ่งจะประกอบด้วย x 1แล้วก็ 3f แล้วก็ x 1นะคะ ลง x ไปก่อน x 1แล้วก็ 3f พันหัวเข็มแทงลงไปแล้วถอดทีละ2ห่วง f หรือพอ1คอนะคะ1 1f 2f 3f แล้วก็อีก 1x เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น x เตี้ยๆ2ข้างนะ แล้วตรงกลางเป็น 3f ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ได้มาครบ3กลีบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ลงไปตรงมุมดึงรอหอ เสร็จแล้วก็ถัก โซ่ไป3โซ่เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้จาก3กลีบเนี่ยทำให้เป็น6กลีบนะคะ โดยจะลงตรงนี้นะ ระหว่างกลีบ ระหว่างตรงกลางแล้วก็ ตรงนี้ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้นะคะ กลีบหนึ่งทำให้เป็น2กลีบ เวลาลงนะคะ หันด้านหลัง หันด้านหลังแล้วแทงตรงนี้นะ ข้างล่างไม่แทงด้านบนนะคะ แทงตรงขาด้านล่างนิดนึง แล้วก็1 2 3แล้วก็แทงระหว่างตรงนี้กลีบหนึ่งตรงนี้กลีบหนึ่งใช่ไหมแทงตรงกลางนะคะ x ตรงกลางน่ะ นี่แล้วก็1 2 3ตรงกลางกลีบนะคะข้างล่าง ตรง x ที่ตรง f ที่2อ่ะทุกคน f 1 2 3ตรง f ที่2น่ะ แต่แทงด้านหลัง ก็ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ แทงตรงกลางกลีบแล้วก็ระหว่างกลีบกลางกลีบแล้วก็ระหว่างกลีบนะคะ ให้มันมีโซ่ให้มันเป็นโซ่แบบนี้6โซ่เอาไว้เกี่ยวเป็น6ช่องนะเอาไว้ทำเป็น6กลีบในแถวที่2นะคะ ได้มาแล้วนะคะมันก็จะมาครบรอบตรงนี้พอดีตรงจุดเริ่มต้นพอดีนะคะก็จะได้เป็น6นี้นะคะ1 2 3 4 5 6เนี่ยนะคะ6ช่องช่องแรกเราก็จะลงไปกลีบแถวที่2จะประกอบด้วย 1x แล้วก็ 5T 5F นะคะ 1x แล้วก็ 5F แล้วก็ 1x นะคะ 1x แล้วก็ 5F แถวแรกมัน 3F ใช่ไหมแถวนี้เพิ่มเข้าไปอีก 2F เป็น 5F แต่ถ้าใครใช้ไหมเส้นใหญ่ๆแล้วมันใส่เข้าไปได้ไม่ครบจะลด F ลงก็ได้นะ1 2 3 4 5F ของป้ามันเป็นไหมพรมไงมันเบียดเข้าไปได้อยู่แล้ว นี่ก็จะเป็น1กลีบ x x ด้านข้าง2ข้างแล้วตรงกลางเป็น f ทำแบบนี้ไปจนครบ6กลีบค่ะ ได้มาครบรอบแล้วนะคะพอครบรอบปุ๊บมันก็จะเบียดกันแล้วหลักที่จบมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะคะทีนี้เราจะทำ กลีบที่แถวที่3เนี่ยแถวที่3กลีบมันจะไม่อยู่ตรงกันนะคะมันจะอยู่สลับวางกันเนี่ยอันนี้แถวที่2ใช่ไหมมันจะอยู่ระหว่างกลีบมันจะสลับวางกันนะคะป้าก็จะเลื่อนห่วงมาก่อนนะคะถักโซ่2เลื่อนห่วงมาขึ้นต้นตรงกลางกลีบนะเนี่ยตรงกลาง แทงลงไปข้างล่างๆนะคะไม่แทงด้านบนนะเอาล่างๆ เสร็จแล้วก็โซ่4 1 2 3 4โซ่4แล้วก็ ระหว่างกลีบเลยนะคะตรงกลาง ตรงระหว่างตรงนี้เราจะไม่ใช้ตรงกลางกลีบเลยนะคะล่างๆ F ตรงกลางๆถ้านับเอาก็ได้นะก็นับไป F ที่เมื่อกี้เราขึ้น F5 ใช่ไหมมันก็จะอยู่ F ที่3อ่ะ F ที่3 3 4แต่ส่วนใหญ่ป้าเล็งเอาอะตรงกลางตรงไหนมันกลางก็เอาตรงนั้นแหละ นี่4 1 2 3 4แล้วก็แทงตรงกลางข้างล่างนะ ทำไมต้องแทงข้างล่างถ้าแทงไว้ข้างบนเนี่ยโซ่เนี่ยมันจะมาอยู่ด้านบนนี้แล้วพอเราทำกลีบเนี้ยโซ่มันจะลอยขึ้นมาแล้วมันจะเห็นเป็นรูโบโบนั่นแหละก็เลยให้แทงไว้ข้างล่างๆนะคะก็ทำไปจนรอบค่ะ พอถักมาครบรอบแล้วนะคะตรงนี้คือโซ่2ที่เราเลื่อนห่วงมาตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะเราก็ทับไปเลยนะคะอันนี้โซ่4แล้วเราก็มาจบตรงนี้เลยนะคะจบตรงนี้แล้วเราก็จะขึ้นกลีบนี้เลยก็ทำเป็นแทงลงไป ในช่องที่เราจะขึ้นช่องแรกไปเลยนะคะทำเป็น x ไปเลยจะได้ไม่ต้องดึงรอหออีกทีนึงนะคะก็ x ไปเลยก็จะได้หลักแรก x เสร็จแล้วก็ t อันนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นกลีบของแถวที่3เลยนะคะกลีบของแถวที่3ก็จะประกอบด้วย F1 T1 แล้วก็ ไม่ใช่ X1 T1 แล้วก็ F5 นะคะ เรียก x เป็น f เมื่อกี้นี้นะ x1 T1 แล้วก็ F5 ก็คือให้มันหลักเตี้ยๆเริ่มจากเตี้ยๆแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ x1 T1 F5 1 2 3 4 5 ครบแล้วก็กลับไปเตี้ยลงเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็น T แล้วก็จบที่ x นี่ก็จะจบ1กลีบนะคะ1กลีบประกอบด้วย x1 T1 แล้วก็ F5 แล้วก็ T1 x1 แบบนี้นะคะทำแบบนี้ไปจนครบ6กลีบค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะดึงลงมาแน่นๆแล้วก็ล็อกไว้ทีนึงแล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ ตัดไหมเสร็จแล้วก็เอามาซ่อนไว้ข้างหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำตรงใบตรงนี้นะคะแถวที่เป็นตรงใบเนี่ยมันจะมี4มุมนะคะ4มุมนี้ที่เป็นใบคู่แล้วก็จะมีช่องตรงนี้3ช่องนะคะ1ช่องแล้วก็ x 1ช่องแล้วก็ x 1ช่องแล้วก็เป็นใบคู่1ช่องแล้วก็ x 1ช่องแล้วก็ x 1ช่องแล้วก็ใบคู่ตรงนี้จะเป็น3ช่อง3ช่องแล้วก็ใบคู่3ช่องแล้วก็ใบคู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะเริ่มต้นจากมุมตรงนี้เลยเวลาขึ้นต้นตรงนี้มันจะเป็น 5F ที่เราลงไว้นะก็จะเป็น F เริ่มต้นจาก F ตรงนี้แล้วก็ข้าม 3F นะคะเดี๋ยว x t f นี่ f นี้แล้วก็ข้าม3หลักแล้วก็ลงหลักนี้นะคะมันจะมีหลักตรงกลางที่ให้ข้ามอยู่3หลักนะเนี่ยข้าม1 2 3แล้วเริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้จะทำตรงนี้เป็นมุมเลยนะคะก็ขึ้นต้น โซ่3หรือโซ่2ใครถักโซ่หลวมๆก็โซ่2ใครถัก โซ่ แน่นๆก็โซ่3นะคะแทน 1F แทนความสูงอ่ะทุกคนแล้วก็ทำ F ถอดออกทีละ2ห่วงแบบนี้นะคะ2หลัก นี่นะคะก็จะเป็น 3F แล้วก็ดึงลอดทีเดียวแล้วก็ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ ลงที่เดิมนะคะทำเป็นมุมเนี่ยลงเป็นใบคู่ ถอดออก2ห่วงแล้วก็ลงอีกที ถอดออกอีก2ห่วงแล้วก็ลงอีกที นี่ แล้วก็ดึงลอดทีเดียวแบบนี้นะคะก็จะได้ใบคู่แล้วทีนี้ก็3ช่องแต่ละช่องก็ขั้นด้วยโซ่3นะคะโซ่3แล้วก็ x นี่โซ่3ตอนนี้ถึงตรงนี้นะโซ่3แล้วก็ x โซ่3แล้วก็ x โซ่3แล้วก็ x แบบนี้นะคะโซ่3แล้วก็ x เราก็จะลง x ตรง หลักนี้นะคะ หลักที่เป็น f หลักแรกแล้วก็ข้าม3หลักแล้วก็ลงหลักนี้ หลักที่เป็น f f มันจะมีทั้งหมด 5f ใช่ไหมที่เราลงไปเมื่อกี้อะลง f ที่1กับ f ที่5นะคะ1 2 3 4เนี่ยข้าม แล้วก็โซ่3ข้ามด้วย3หลักแล้วก็ลงหลักที่4แล้วก็โซ่3นี่ก็จะเป็น1ช่อง2ช่อง3ช่องช่องที่3ก็จะเป็นมุมนะคะทำเป็นมุมก็จะเป็นตรงนี้ ดูหลัก f หลักแรกนะเนี่ยหลัก f หลักแรกแล้วก็ข้าม3หลัก f หลักแรกก็ทำเป็นมุม 3f ถอดออกทีละ2ห่วงแล้วก็ดึงลอดแล้วก็ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ 3f เป็นใบคู่ 3ดึงลอดหมดนี่ก็จะได้1ช่วงมุมนะคะช่วงมุมหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะตรงที่เป็นโซ่ตรงนี้ถ้าใครที่ทำโซ่ใหญ่ๆจะใช้แค่2โซ่ก็ได้นะคะถ้าโซ่เล็กๆถ้าโซ่ใหญ่มันจะหย่อนๆแบบเนี้ยเนี่ยของป้ามันจะหย่อนไปนิดนึงเนี่ย ป้าต้องทำโซ่แน่นกว่านี้นะคะก็จะเป็น3ช่องแล้วก็1มุมเราก็ถักมาอีก3ช่องแล้วก็1มุมนะคะ3ช่องแล้วก็1มุมตรงนี้ทำเหมือนกันเลยค่ะ ครบรอบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะพอตอนจบเราก็จบตรงนี้เลย ตรงหลักหัวของใบเนี้ย แล้วก็ดึงรอหอมาเลยนะคะแล้วก็ล็อกไว้ กันหลุด ตัดไหมได้เลยค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้ ได้เป็น4มุมแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้น แถวสุดท้ายนะคะตรงนี้แถวสีขาวนะ แถวสีขาวเราก็ขึ้นเอาตรงไหนดีเอาตรงมุมก่อนก็ได้ ขึ้นตรงมุมเก็บปลายไหมไปเลยด้วยก็ได้ นี่นะคะ แถวสีขาวก็จะเป็น 3F ทุกหลักเลยนะคะ 3F ทุกหลักเลยทุกช่องเลยนะ 3F หมดเลย เดี๋ยวล็อกปลายอันนี้ไว้นิดนึงก่อน ปลายสีขาว ขึ้นหลักแรกก็ขึ้นเป็นโซ่2หรือโซ่3เหมือนเดิมนะคะแล้วก็แทงลงไปทำเป็นอีก 2F 2F แล้วหลักมุม ดึงมานิดนึง หลักมุมก็ขั้นด้วยโซ่2หรือโซ่3เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครถักโซ่หลวมๆก็ใช้โซ่2พอ ถ้าใครถักโซ่แน่นๆก็เป็นโซ่3แล้วก็ 3F ได้มันตึง 3F แล้วแถวนี้มันจะง่ายนะ มีหลักมุมแค่เป็น 3F แบบนี้แล้วนอกนั้นก็ลงตรงช่องลงเข้าไปในช่องเลย ก็จะเป็น 3F ทุกช่องเลยง่ายๆนะคะ จะมีแค่ตรงหลักมุมที่เป็น 3F แล้วก็ 3 โซ่แล้วก็ 3F นะคะ นี่ เราก็ลงทุกช่องไป 3F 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 พอมาตรงนี้ 3F แล้วก็โซ่2หรือโซ่3แล้วก็ 3F ลงที่เดิม ทำตรงมุมแค่นั้นทำถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็ดึงรอหอจบตรงนี้เหมือนเดิมนะ ดึงรอหอมาจบแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิมค่ะ ตัดไหมได้เลย ป้าล็อกไว้ทุกครั้งเพราะว่าพวกลายต่อดอกแบบนี้มันต้องตัดไหมบ่อยไง กลัวมันหลุด เวลาไปเข้าเครื่องซักผงซักผ้าเดี๋ยวมันจะหลุดนะคะ ทีนี้ป้าก็จะถักสีกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นสีนี้ มันเข้ากันไหมนี่ กระเป๋าสีชมพู ดอกสีชมพูกระเป๋าสีโอรสได้อยู่ <laughs> ถามเองตอบเอง ไหมเป็นปอยเนี่ยเขาจะมัดปลายมาให้เราสองปลายแบบนี้นะทุกคนเนี่ย มันจะมีปลายสองปลายแบบนี้เขามัดติดกันมาให้เราแบบนี้อยู่แล้วนะคะ นี่ แบบนี้ติดกันอยู่แล้วเนี่ย พอตัดสีขาวออกปุ๊บก็ใช้สองเส้นนี้ได้เลย แล้วก็มีคนถามว่าดึงออกจากไหมกลุ่มเดียวใช้3เส้นควบได้ไหมก็ได้ เราก็ใช้แค่เส้นเดียวนะคะ นี่ ก็เอาออกไปเส้นหนึ่ง ใช้ปลายเดียวนะคะ แล้วก็ทบกันเป็น3เส้นแบบนี้ นี่ทบกันเป็น3เส้น แล้วก็ถักไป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  พอถักมาถึงตรงปลายนี้ก็เอาอีกเส้นหนึ่งลอดมา ลอดมาแล้วก็ดึงไปให้ได้1ช่วงแขน ดึงไปเยอะๆนะ เวลาถักมันจะได้อยู่ได้นานๆนี่นะคะ ดึงมามันก็จะได้3เส้นอีกเนี่ย ดึงออกจากไหมกลุ่มเดียวนะคะ เราก็จะได้3เส้นถักไปเรื่อยๆ คือไหมมันเส้นเล็กไง ถ้าเราใช้ทบหลายๆเส้นมันก็จะหนาขึ้น อันนี้ตัวกระเป๋าเนี่ยคือ3เส้นนะทุกคน ตัวกระเป๋าคือ3เส้น แต่ตรงแผ่นหน้าเนี่ยป้าใช้แค่2เส้น เพราะว่าตัวกระเป๋ามันต้องใส่มือถือใส่อะไรลงไปมันต้องรับน้ำหนักไง ป้าก็เลยใช้3เส้น แต่ว่า3เส้นของป้านะป้าดึงยืด ไหมเนี่ย ไหมพรมเนี่ยนะเวลาเราถักเสร็จแล้วเราใช้ไปนานๆสังเกตว่าหมวกมันจะยืดออกมันจะใหญ่ออกใช่ไหมคะเพราะไหมพรมมันมีความคลายตัวแบบนี้นะเดี๋ยวจะดึงให้ดูเนี่ย พอดึงปุ๊บมันจะยืดนี่แหละพอเราไปเข้าเครื่องปั่นเครื่องซักอะไรเนี่ยแล้วก็ไปตากมันก็จะยืดออกแบบนี้แหละตามกาลเวลาปีหนึ่งมันก็จะยืดออกแค่นี้แหละแต่ว่ามันยืดแค่นี้แล้วก็จบนะไม่ใช่ยืดปีนี้ปีนี้ยืดเท่านี้ปีหน้ายืดอีกไม่ใช่นะมันก็ยืดแค่นี้แหละยืดแค่นี้ถ้าสมมุติเราอยากถักงานที่แบบว่าไม่ให้มันยืดต่อเราก็แค่จับยืดแค่นี้เวลาป้าถักกระเป๋าอ่ะส่วนใหญ่ป้าจะยืดหมดทุกคนยืดหมดแบบเนี้ยกระเป๋าป้ามันก็เลยไม่ค่อยย้วย ไม่ยืดไม่ย้วยมันคือป้าจัดการกับความยืดมันก่อนแล้วค่อยถัก อันนี้จะใช้แค่2เส้นนะคะตรงด้านหน้าตรงดอกจะใช้แค่2เส้น2เส้นก็ที่เขาเตรียมมาให้เมื่อกี้นี้แหละ แล้วก็แถวนี้จะเป็น F ทั้งหมดนะคะลงตรงช่อง 3F ตรงช่องไม่ใช่สีแดงสิสีแดงลงตรงช่อง 3F แล้วก็โซ่2 3F ตรงนี้แล้วนอกนั้นก็ F F ที่ลงบนหลักนะคะลงบนหลักหมดเลย ก็ลงจาก ช่องแรกเลยนะคะ 3F 1F 2F 3F ป้าจะถักแน่นๆแล้วนะตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นตรงปลายแล้วตรงมุมเนี่ยจะใช้โซ่1หรือโซ่2ก็ได้นะให้มันเป็นรูน้อยที่สุดแล้วเพราะว่า จะเป็นตรงส่วนที่จะไปเย็บติดกระเป๋าแล้ว ก็จะเป็น 3F 1 2 3F นี่ แล้วก็ F ตัวอื่นนะคะ F ตัวอื่นก็ลงไปบนหลักเลย เหมือนถัก F ธรรมดาเลย เนี่ยลงไปบน F ธรรมดาเลย นี่ ก็จะถักแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะตรงมุมลง 3F 2 โซ่ 3F แล้วนอกนั้นลง 1F 1F ลงบนหลักตลอดจนรอบเลยค่ะ ครบรอบแล้วนะคะเราก็แทงที่หลักแรกแล้วก็ดึงรอหอแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็คือเสร็จ แผ่นสี่เหลี่ยมด้านหน้าที่จะแปะด้านหน้านี้แล้วนะคะทีนี้ตรงนี้มันสามารถเอาไปดัดแปลงทำเป็นกระเป๋าทำเป็นอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการทำถ้าเราจะถักต่อเราก็ไม่ต้องมัดปมตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าป้าเย็บ คือมัดปมไว้ก่อนเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่หลุดแค่นั้นแหละแต่มันจะเป็นปมนิดนึงแต่ตอนเย็บเราค่อยไปซ่อนนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากให้เป็นปมเลยก็ไม่ต้องมัดดึงลอดเลยแล้วก็เอา เข็มเนี่ย ดึงไปไว้ข้างหลังนะคะเพราะว่าเวลาเย็บต่อดอกอ่ะมันจะได้เนียนๆเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะทำตัวกระเป๋านะคะส่วนตัวกระเป๋าเนี่ยป้าจะใช้ไหม3เส้นแล้วดึงยืดนะ เพราะว่าป้าทำส่งลูกค้าแบบว่า เผื่อเขาเอาไปไว้นานๆมันจะได้ไม่ย้วยอ่ะทุกคนมันจะได้อยู่ทรงอยู่นะคะก็ทำให้มันแข็งแรงไปเลยก็จะใช้ไหมจากนี่แหละไหมเส้นเดียวแล้วก็ดึงยืดนิดนึงแล้วก็ทบกันเป็น3เส้นเหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้นี้แหละทุกคน ได้มาแล้วนะคะก็จะเป็น3เส้นทบกันแบบนี้ความกว้างของด้านหน้าของแผ่นเราอ่ะมันจะเป็น21นะทุกคน3ช่องละ3ใช่ไหมล่ะ3 1 2 3 4 5 6 7 3 7 21มันจะเป็น21หลักป้าจะทำกระเป๋าอ่ะกว้างทั้งหมด48หลักนะคะก็จะขึ้นต้นโซ่ที่23หลัก23โซ่1 2 3 4 5ถักไป23โซ่ค่ะ แล้วก็ถัก F นับกลับมาค่ะโซ่ที่4 1 2 3ลงโซ่ที่4ลงเป็น F ไป 1F 2F 3F 4F ลงไป 4F ก่อนแล้วก็ถัก หลักถัดไปค่ะ 1F แล้วหลักถัดไปก็ ทุกหลักหลักละ 1F ไปจนถึงอีกมุมอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ถัก F ไปจนถึงมุมนี้ค่ะ พอถักมาถึงหลักมุมนี้นะคะก็ลงหลักมุมไป 6F ค่ะ1 2 3 4 5 6เนี่ยลงให้มันเลี้ยวมาเลยนะคะ1 2 3 4 5 6พอเลี้ยวมาแล้วก็ถัก F กลับไป ก็ถัก F กลับไปเหมือนเดิมค่ะก็กลับไป หลักละ 1F 1F ไปเหมือนเดิมค่ะ ไปจนถึงสุดตรงนี้นะคะแล้วก็ลงตรงนี้อีก 1F แล้วก็จบแถวค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะครบรอบแล้วก็มาลงตรงนี้1หลักแล้วก็จบที่หลักที่2นะคะอันนี้คือโซ่3ที่ขึ้นต้นจบตรงนี้นะคะดึงรอหอขึ้นมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเอง นี่เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่ไปจะโซ่2หรือโซ่3ก็ได้คราวนี้ป้าจะขึ้นโซ่แค่2นะคะแล้วก็แทงลงหลักแรกเลยนะคะหลักนี้เลย หลักที่ดึงรอหอมานั่นแหละแล้วจากตรงนี้ไปก็คือถัก F ไปอย่างเดียวเลยทุกคนถัก F วนไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของตัวกระเป๋านะคะถ้าใครที่อยากได้ให้กระเป๋ามันกว้างขึ้นนะก็สามารถเพิ่ม V ตรงนี้ได้1ตัว V ก็คือเพิ่ม F ลงไปอีกตัวหนึ่งนั่นแหละเนี่ย ถ้าอยากให้กระเป๋ามันมีความกว้างไง ใส่โทรศัพท์ได้ 2-3 เครื่องอะไรเงี้ย ก็เพิ่ม V ไปตัวหนึ่งแบบนี้แล้วก็ถักต่อไป นี่พอถักมาถึงตรงปลายแบบนี้นะคะก็เอาไหมลอดมาอีกทีหนึ่งมันก็จะได้3เส้นเหมือนเดิมนะคะก็ดึงไปยาวๆแล้วก็ถักต่อไปเรื่อยๆจากตรงนี้ไปมันจะกลายเป็น F อย่างเดียวเลยนะคะเดี๋ยวจบแถวป้ามาจบให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ ป้าก็ถักมาครบแถวแล้วนะคะ คือเมื่อกี้นี้ดันไปเพิ่มตรงนี้ V หนึ่งไง พอถักมาอีกทางนึงก็เลยต้องเพิ่มด้วยนะคะ ถ้าเพิ่มก็ต้องเพิ่มสองข้างเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน เสร็จแล้วเวลาจบนะคะ บางทีบางคนยิ่งถักยิ่งหุบ บางคนยิ่งถักยิ่งบานนะ ก็คือตัวหลักต้องให้มันเท่าเดิมนะคะ ไม่ใช่แบบถักแถวหนึ่งแล้วหลักหายไปแถวละหลักแถวละหลักมันก็จะหุบลง ถ้าถักแถวหนึ่งแล้วหลักเพิ่มขึ้นแถวละหลักแถวละหลักมันก็จะบานออกนะคะ เราก็ดูตัวหลัก พอเวลาจะจบนะคะ เราก็จบที่หลักที่2นะ อันนี้คือโซ่2ที่ขึ้นต้นนะ เราจบตรงหลักที่2นี้นะคะ หัวของหลักที่2แทงลงไปแล้วดึงรอหอมา ดึงให้ห่วงตรงเนี้ย ห่วงดึงรอหอมันเล็กๆนะ พอเราดึงมาเสร็จห่วงที่ดึงรอหอน่ะ มันจะมาอยู่บนโซ่2นะคะ จะกลายเป็น1หลักพอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่2ขึ้นไป นี่ ขึ้นโซ่2ขึ้นไปตรงนี้มันก็จะตรงกันพอดีนะคะ แล้วลงหลักแรกเราก็ลงตรงนี้เลยนะคะ ลงให้ตรงกับหลักนี้เลย หลักที่2ที่เราดึงรอหอนั่นแหละ นี่ แล้วก็ทำแบบนี้ไปทุกแถวมันก็จะได้รอยต่อที่เนียนๆด้วย แล้วก็ตัวจำนวนหลักเท่าเดิมด้วยนะคะ ตรงห่วงที่ดึงรอหอมันก็จะมาตรงกับตัวโซ่ด้วยไม่เอ็นมานะคะ ก็จะไม่มีรูติดกันสนิทแบบนี้เลยนะคะ ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ตัวกระเป๋าความยาวเนี่ยคือเท่าที่เราต้องการเลยนะ ของป้าเนี่ยมันจะเลยจากดอกขึ้นไปอีก5แถวนะคะ พอเอาดอกวางเสร็จแล้วก็จะเลยไปอีก5แถว 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ หรือว่าใครจะทำสั้นๆก็ได้คือทำตามโทรศัพท์ขนาดโทรศัพท์ความยาวของตัวเองนะ ความยาวของโทรศัพท์ตัวเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะถักไปให้ได้ความยาวประมาณนี้ก่อนค่ะ